ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน อ่า สวัสดี แล้วก็วันนี้อยากมาขอขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ช่องอันแนอนทัวร์ที่ อ่า มาเป็นกำลังใจให้ช่องอากูว่านะครับ อ่า ช่วงสองวันที่ผ่านมานะ ที่ผมเคยไปดึงรถอันแน่ออกจากแม่น้ำรางนะครับ แล้วเพื่อนเพื่อนจากช่อง F จาก เอฟ ซี ช่องอันแน่ออนทัวร์ เข้ามา ดู อ่าคลิปนั้นเยอะมากนะครับ มาติดตามมา subscribe ให้ช่องเอากูว่าเยอะมากนะครับก็ผมก็ไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ อยากจะช่วยน้องเฉยๆนะครับ ก็ ต้องขอบคุณนั่นแหละ ขอบคุณ เอฟ ซี อันแน่ออนทัวร์ ทุกท่านเลยนะครับ ที่มากดติดตามนะครับ มาดูทำให้ยอดวิวของช่องเอากูว่า ทะลุถล่มทลายเลยนะครับ อ่ายังไม่เคยมีเป็นไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ต่อไปก็อูกูว่าก็จะพยายามจะทำคลิปดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ ช่วงนี้ก็ลำบาก <laughs> นิดนึงเพราะว่า โควิดระลอกสามระบาดหนักเลยนะครับ ก็ ชวนน้องๆออกไปป่าก็ไม่ได้นะครับ เขาปิดหมู่บ้านปิดอะไรกันหมดเลยนะครับ ก็พยายามที่จะ หาทำคลิป นะครับ อย่างรีวิวอาหารนะครับทำอาหารให้เพื่อนๆดูอาหารเหนืออาหารไทยใหญ่นะครับ ให้เพื่อนๆดูในช่องนี้นะครับ ช่วงนี้เพราะว่า คงสามารถที่ไม่ได้ออกไปถ่าย ด้านนอกได้อย่างสะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามเข้ามา ดูช่องดูคลิปของช่องอากูว่านะครับ เดี๋ยว โอกาสต่อไปอูกูว่านะครับ สัญญาว่าจะ ทำคลิปมาให้เพื่อนเพื่อนๆได้รับชมกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้อูกูว่านะครับ มีกำลังใจเยอะขึ้นเลยนะครับ ต้องขอบคุณน้องอันแน่ด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องอันแน่นะครับ ที่ทำให้มีวันนี้นะครับ ตอนนี้ยอดเรากำลังจะทะลุถึง หนึ่งพัน แล้วนะครับเอาเพื่อนๆก็ช่วยกันกด subscribe ให้ช่องอูกูว่าได้ถึง หนึ่งพัน นะครับ แล้วเราจะก้าวไปด้วยกันครับเพื่อนๆครับ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ วันนี้ผมอูกูว่านะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อยู่ที่บ้านเพื่อนกอบเสียกอบนะครับ พอดีมีภารกิจที่จะลงไป ก็ อาจจะมีคลิปต่อจากนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็เพื่อนๆรอติดตามชมแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปสั้นๆ เพื่อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แน่ออนทัวร์ทุกท่านนะครับ ไว้เจอคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ